กรมนักเรียน ท่าน นายทหารนะครับแล้วก็ครอบครัวแล้วก็น้องๆนักเรียนเตรียมทหารที่น่ารักทุกคนครับสวัสดีตอนบ่ายครับสวัสดีครับ สุดยอดแม่ ฟ้าสั่งให้มาพูด อ้าวเธอรู้ยังว่าเธอเกิดมาทำไมเนี่ย เกิดมาใช้กามเหรอ ฮะ เกิดมาทำไมนะเดี๋ยวฟังชัดเลยดิ โอ้สุดยอดเกิดมารับใช้ชาติ เยี่ยมจริง ฟังคำพูดนี้นะ จำไปตลอดชีวิตเลยนะ ว่าเธอเกิดมาเพื่อรับใช้ชาติบ้านเมือง คำพูดนี้สำคัญนะ เพราะคำพูดนี้มันฝังไว้ที่จิตวิญญาณของเธอเมื่อไหร่เธอผิดพลาดจากคำพูดนี้เธอจะต้องมีอันเป็นไป ฟังนะ เกิดมาเพื่อรับใช้ชาติบ้านเมือง ใครไม่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองทำเพื่อตัวเองเพื่อเห็นแก่ตัวมันต้องมีอันเป็นไป คำพูดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากมาบอกพวกเราด้วย ใครเกิดมาไม่ทำเพื่อชาติเพื่อคนอื่นมันต้องมีอันเป็นไป เพราะเธอพูดไปแล้วว่าเธอเกิดมาเพื่อทำเพื่อชาติ เป็นสิ่งที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบแล้ว ว่าเธอเกิดมาเพื่อเธอจะทำประโยชน์ ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองทำประโยชน์ให้กับสรรพสิ่ง ไม่เสียชาติเกิด เธอไม่รู้หรอก ในหลวงเราเอาส่วนที่สูงสุดของพระเจ้าแผ่นดินไปสัมผัสส่วนที่ต่ำสุดของสามัญชนที่พระองค์เรียกว่าแม่ ชีวิตในหลวงไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลย ในหลวงเกิดไม่ได้ขวบกว่าๆก็กำพร้าพ่อแล้ว พ่อของในหลวงเราคือสมเด็จพระมิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทย พระองค์เรียนจบแพทย์มา ไปช่วยทำงานที่โรงพยาบาลแมคโคมิกที่เชียงใหม่ ขยันเหมือนในหลวง สวรรคตอายุเพียง37 ปีในหลวงเกิดเป็นที่ขวบกว่าๆพ่อสวรรคตแล้ว18 ปีในหลวงต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่8 19 ปีในหลวงไปศึกษาต่อต่างประเทศเธอรู้ไหมในหลวงไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนพระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไป ในหลวงทำงานด้วยตาข้างเดียวมา60 กว่าปีแล้วนะ กลับมาเมืองไทยทราบข่าวของโลกคอพอกกันมากในหลวงนั่งหอไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนเกลือสิ่งที่พระองค์ได้รับกลับมา ในหลวงไปติดโรคไมโครพลาสมา จนทำให้ในหลวงเป็นโรคหัวใจมาถึงทุกวันนี้ ต่อมาในหลวงต้องมาเสียแม่ตอนเสียสมเด็จย่าในหลวงเสียพระทัยมากที่สุดน้ำตาไหลร้องไห้เลย ยังไม่พอต่อมายังต้องมาเสียพี่สาวไปคือสมเด็จพระปินาง งานถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระปินางรถพระที่นั่งจอด15 นาทีในหลวงไม่ลงมาจากรถไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังเพราะอะไร ในหลวงลุกไม่ขึ้นครับ ไม่มีแรงที่จะลุกแต่พระองค์ก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาไม่ถือไม้เท้าไม่ใครประคองในหลวงไม่เคยแสดงความอ่อนแอคนไทยเลยแล้วถามว่าคนไทยเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงสิ่งนี้หรือเปล่าที่เราบอกเรารักในหลวงแล้วเราทำให้ในหลวงของเรา ทุกคนไม่มีเสียงนะลืมตาขึ้นดูที่จอครับ ไม่มีเสียงเลยดูที่จออย่างเดียว
ซึ่งถือว่าเป็นความปลื้มปิติของพระสงฆ์
วันเฉลิมฉลองในหลวงของราชครบ60
ที่มีโอกาส
ปี
ได้ต้อนรับ
ลองดูดีๆครับ
ถวายการต้อนรับพระประมุข
ในหลวงเสด็จมางาน
ต่างๆของทั้ง 25 ประเทศนะคะ
ลองดูนะ
ที่ทรงรับเชิญจากคณะทหารไทยในการเสด็จมาส่งร่วมงานในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ
ในหลวงเสด็จมางาน ในหลวงเดินลากพระบาทแล้ว
ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
ในหลวงเดินลากพระบาทแล้วครับ
วาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
ในขณะที่เดินลากพระบาทลองดูดีๆครับ
ซึ่งพระประมุขและผู้แทนพระองค์จาก 25 ประเทศ
ไม่มีแรงแล้วแม่ต้องเสียพี่สาวไป ปู่เป็นโรคหัวใจ ลองดูสิครับบันไดขั้นที่6อะไรเกิดขึ้น ในหลวงล้มอะครับ เหนื่อยเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิตนะ แล้ววันหนึ่ง ในหลวงต้องมาล้มแบบเนี้ย แล้วเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงแล้วเราก็ปล่อยให้คนมาจาบจ้วงด่าในหลวงเหรอ เราเป็นทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราปล่อยให้คนมาจาบจ้วงพระองค์เหรอแล้วเราบอกเรารักในหลวงอะ สมเด็จพระเทพท่านได้ตรัสไว้ว่า ในหลวงตรัสไว้ว่าพระองค์จะมีอายุถึง120 ปี นั่นหมายถึงในหลวงจะทำงานให้คนไทยอีก34 ปีจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับจากเรานี่หลวงต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลย แล้วปล่อยให้ในหลวงมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลย แล้วเราบอกเรารักในหลวง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนผมว่าแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใครที่ไปจาบจ้วงพระองค์ ใครไปกล่าวร้ายในหลวง กรรมหนักมากนรกสถานเดียว น่าสงสารสมเพชคนเหล่านั้นเหลือเกินไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เพราะเงิน ทำให้คน ยัดปากคนเหล่านั้นมาพูดจาบจ้วงด่าพระองค์ ลองดูนะ ทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ เราไปกราบเกจิอาจารย์เราน้ำตาไหลเลยเพราะเราสัมผัสความบริสุทธิ์ของเกจิอาจารย์ได้ ในหลวงเราก็เช่นเดียวกัน พระองค์เปรียบเสมือนสมมุติเทพลงมาสอนคนไทยเรา เรามีจิตที่บริสุทธิ์เราจะสัมผัสพระองค์ได้ แล้วลองดูสิ แม้แต่จะยกพระหัตถ์ยังยกไม่ขึ้นเลยในหลวงเราอ่ะไม่มีแรงจะยกพระหัตถ์แล้ว แต่พอเห็นคนอดไม่ได้ที่จะยกมือยังสั่นเลย มือยังสั่น แต่เห็นไหมว่า นั่นแหละพระองค์ถึงมือสั่นแต่พระองค์ก็ยกเพราะรู้ว่าการที่ยกพระหัตถ์ขึ้น ทำให้คนไทยมีกำลังใจ ในหลวงท่านทำครับ ลองดูนะ แล้วตอนนี้ในหลวง ประสาทซีกขวาพระองค์เสียแล้วนะ ออกทีวีลองดูเอียงขวาไปแล้ว แล้ววัน ปีใหม่ในหลวงจะมาสอนคนไทยเรื่องรู้รักสามัคคีให้รักกันจริงๆสักทีสามัคคีกันจริงๆสักทีนะเอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะ อยู่ก็อย่างพอดีนะจะมีความสุข ท่านสอนเรามาตลอดแล้วถามว่าคนไทยเราบอกเรารักในหลวงเราปฏิบัติอะไรตามที่พระองค์สอนเราบ้างเราบอกเรารักในหลวง ลองดูสิ แม้แต่สุนัขคุณทองแดงคุณทองหลางยังให้รอยยิ้มกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย เราเป็นมนุษย์นะ เราจะทำอะไรให้พระองค์บ้างล่ะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา2 ปีที่ผ่านมา มีคลิปวิดีโออันหนึ่ง หลานถามยายว่ายายมาทำไมหน้าพระรูปส่งมาเนี่ยยายมองไม่เห็นลงในหลวงท่านอยู่ไกล ยายตอบว่าหลานเอ้ย ยายมาที่นี่ ยายไม่ใช่จะมาดูในหลวงแต่ยายมาให้กำลังใจในหลวงให้พระองค์เห็นว่ามีคนรักพระองค์มากแค่ไหนนั่นคือน้ำใจของคุณยาย เธอรู้ไหมว่าคำว่าข้าราชการคืออะไร ต่อไปเธอจะเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าคือลูกน้องราชาพระเจ้าแผ่นดินการทำงาน ข้าราชการคือคนที่ทำงานให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงทำงานหนักขนาดนี้เหนื่อยขนาดนี้ไม่มีแรงขนาดนี้ เราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะทำอะไรบ้าง การปกป้องสถาบันไม่ใช่ปกป้องร่างกาย แต่ปกป้องจิตใจของพระองค์ สมเด็จพระเทพท่านได้ตรัสไว้ว่า อยากให้คนไทยเราเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะในหลวงท่านทรงเน้นว่าเราต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ คนดีคือคนที่กตัญญูกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์กตัญญูต่อสถาบันกตัญญูต่อแผ่นดิน กตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นแหละคนดี ต่อไปเธอจะเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สัญญาได้ไหมว่าเราจะเป็นแขนขาให้กับในหลวงของเรา ได้ไหมครับ ถ้าเราเป็นแขนขาในหลวงได้ในยกมือสูงๆสิเราจะเป็นแขนขาในหลวงยกมือสูงๆเลยลูก ใครเป็นแขนขาพระองค์ได้ยกมือสูง ขอบพระคุณครับขอบพระคุณจริงๆด้วยจิตคารวะ ขอบคุณพวกเราทุกคน ที่วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมีแขนขาเพิ่มขึ้น ที่โรงเรียนเตรียมทหาร และภูมิใจเลยนะที่เธอจะเป็นทหาร รับใช้ชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เหมือนในที่คำทหารทุกคนได้ให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล จำให้เธอเห็นอีกทีหนึ่ง วัน สาบานต่อธงชัยเฉลิมพลทหารเราสาบานไว้ว่ายังไง เราจะปกป้องสถาบันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอให้เรารักษาสัจจะอันนี้ไว้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์รับทราบ และรับรู้ทั้งหมด ให้พวกเราดูอีกครั้งหนึ่ง เกียรติของทหารที่เราสาบานไว้ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลองดู พวกเรามาทั้งชีวิต เราจะต้องปกป้องพระองค์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หมอพงศักดิ์ภูมิใจที่สุดที่เกิดมาในแผ่นดินที่นี้ ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ในหลวง3 ใบ ได้รับพระราชทานกระบี่จากพระหัตถ์ในหลวง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ และดีใจที่วันนี้ ในหลวงเราจะมีแขนขาเพิ่มขึ้นที่โรงเรียนเตรียมทหาร 1,800 กว่าคน ดีใจนะ ดีใจที่เห็นเราทหารหาญ ในอนาคตที่จะกอบกู้ประเทศชาติ ให้เป็นแผ่นดินที่ดี และสงบสุขต่อไป อนาคตของชาติฝากไว้ในมือพวกเราทุกคนนะ